สบายดีป้าลุงสบายดีทุกหม่องทุกบ่อน พบพ้อกับช่องน้องอรคือเก่าป้าลุง นี่ลงมานามาเก็บหมากพริกป้าลุง
สวัสดีพี่น้อง เก็บหมกพริก
กี่ข้าวกำเฮากับผมหมุนยุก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 ข้างหลัง เริ่มสุกแล้วก็ เริ่มลงมาเก็บอีกแล้วป้าลุง
เริ่มสุกกันเน่าแล้วโอเคโอ้เดี๋ยวมา
เอาลงมากับไปซะ
เก็บไป
จะเล็ก
นิ้วบอก
มีมือซ้อน สังเกตมาพลิกป้าลุง ไก่ตอดน้ำเนาน้ำ
ไก่ต่อพี่น้องเอ้ย เฮ็ดว่าแมงจำอื่น
กินมันนะปะจ๊ะ หมักอื้อหมักนี่ซ้ำคุไปเลยป้าลุง
พี่น้องมาอื้อหมากใหญ่ๆ
โอ้ โคตรใหญ่
ร้อนกะทิ โอ้แม่น โอ้พี่น้องเอ้ยไก่
สังเกตป้าลุง
สะเก็บนะพี่น้องแน่ไก่กินแต่ขวัญมานี่
ป้าอันนี้นะขวัญเบิด
เอามากินน่ะ
หมากมันจะอยู่ไซไปเลย
เบิ่งแน่น่ะ
มีแต่ขวัญมันแต่ป้าลุง
มีแต่ขวัญผมสิมาเก็บน่ะ
หมากมันหายไปไซ พี่พ่อนี่สงสัยอะไรยังแหวซุ่มหมดเลย มาพีกกับลุงกกนี่ใครแน่ ไก่กินกับบัหลาย
ไก่กินโชคเอ้ยพริกกับพ่อได้ไก่ได้ขายจ้ะ
โอ้ ก็หลายเติบอยู่ ผักนะ บ่กิน
กินอลิหรอ
ป้าซาบักแดง
สบายดีด้วยลูก สบายดี สบายดี
เฮ้ย ทางใด เอาดึงออก
ถ่วง ถ่วงมาดึงออก
ทงกับบ่ถิ่มเลยเนาะ ทงพายตัวน่ะบ่ถิ่มเลยเนาะ มีเงินเท่าไหร่จกออกมา
2,000 กีบ
<laughs>
ลงมาว่าใช้พ่อเอาว่าจะเก็บมาผิดซอยเพื่อน
เอามาเฮือน
พ่อไปไล่งัวก่อน
ไก่กินดีเลย
เฮ้ย
แม่นเนาะ สบายดีปะลุง
โอ้
พาหนูเนาะลงมาเลาะทงนา
<laughs> หมวกก็ใส่บ่ได้
แม่น
กินนมเบิดหาบ่นอน
บ่กินนมบดช่องเต่า เพราะว่าเอาย่อข้อสกหมวก ไปวะ
บ่ยอมนอน
ที่พาไปเลาะวะ
ลวกกินนมซื่อดอก
ทงหน้าวะ ปะหมวกปะปะ
อู้หลอกไปสวนมันเก็บแม่หมกแดงเลย
แห่งกะไว้
ปะปะ จำแม่สวน ไปใจโชคปะปะ
เก็บมันเดี๋ยวอือหมาหันเอาไว้เอาเมื่อซะเจ้าไก่สิซับ
บ่ซับดอก
มัมอีเลย มัมยังดูดันเถย
ต้องไปร้อนอันเด้อ
เจ้า
ไก่กินอีหลีไอ้หลอนี่
แฮะ
สบายดีจ้ะลูกเห็นอะไรสบายดีสบายดี ยกมือนะไหม
ยังขึ้นแล้วพี่สิหนุบลง
สบายดี
ปะปะ ปะ ปะ ปะปะ
อย่าจุกปากนะลูกบ่จุกบ่จุกบ่จุกออก
เฮ้เอะ ปะปะ ปะปะ <laughs> เอาออกไปเลยก็เอาใส่
เป็นตะหัวได้หนูหน่อย
บางทีก็มีตั้งแต่ขวัญ สังเกตเบิ่งดู
หมากมันไก่กินเบิด
อยากลงได้นะ
กอง อยากลงเก็บหรอบ่า
เฮ้ยโชคโชคมันแสบ
เฮ้ย
มันแสบลูก
<coughs> แสบได้
ย้อนจะกินบ่
มันแสบได้
กินบ่หมากนี่ บัด
นะไหนบดมือบดเว้นเดี๋ยวนะเจ้า
ก็ได้กินหมากผีเข้าไปแล้วฮะ
งั้นลงมาหน่อยเพื่อนไก่มัน ต้องเช้าผมมากิน
มาแต่เด็กๆ อีกกองอยู่ตรงนี้ กินหอดหญ้ามันจะ
โอ้ ไก่กินเรือแต่ขวัญ โอ้ มาพีกับพะโลง ยังอีกหลายเติบ ปู แม่ต้องผู้แดงแดงแม่นเบิด แต่ว่ามันกับบ่หลายปานใดปลงส่วนหลายมีแต่หมักเน่าแล้วก็ไก่ตอดนำมีแต่หญ้า ไก่ตอดกินเบิด ได้จังบอกห่อนท้องเนาะ งาหักน้ำก็มีผู้ ลุ่มผู้ปะลง ไก่มันจองแล้วงามันก็หักลง นี่ ตอดกิน กกนี่กะดกคือกัน นี่ เก็บมือเดียวง่ามันหักจ้อย ตอนนี้เฮาก็ได้เคิ่งคุป้าลุง
อืม
ป้าตีน้อยลงมาก็มีแต่ไห้ แม่เพิ่นว่าสิมาเก็บหมากพริกซ่อย บัดแล้วป้าตีบ่อยู่ ไห้ก็เลยบ่ได้มา ก็เลยบ่ได้เก็บซ้ำ ให้ขึ้นมาอยู่เถียง เขียวๆนี่ก็แม่นแต่ป้าลุง หมากมัน ตอนนี้เขาเจ้าขายประมาณโลละ 40 บาทพู้นแหละ หมากพริกอันนี้นะป้าลุงเอ้ย แต่ว่าเฮาน่ะบ่ได้ขายดอก มันบ่งาม มันขี้ร้าย
โล 7,000 10,000 นะ
มันขึ้นแล้วได๋
พริกมันอึดเลยเด้
30 บาท 40 บาท บางต้นก็บ่มีฮอยไก่กิน บางต้นก็มี ยังเป็นดอกนำก็มีป้าลุงเอ้ย
งามเบิดส่ำหนาคือ
โอ้ อยู่พู้นก็แม่น
โลกโลก
เก็บนำคุลงนำ
ได้กะคุลงนำ บ่ได้หดน้ำ
อย่าหดน้ำแต่เหิงเลย ใบกะคุบๆลงนำ ใกล้สิเต็มคุแล้วป้าลุง เอาข้าวเหมาเฮาไปเหาะใสละแม่ ไปนอนอยู่ไสละ
เมื่อยเหาะมันก็นอน
บางกกก็เหลือแต่หมาก ใบบ่มี
ใบคุเบิด
เกือบเต็มคุปะลุงเอ้ยขอนคุ ผีเข้าคุ แล้วปะลุง สิได้เมื่ออะไรแหละปะนี่ เกือบเต็มคุไปเลย ฮะ
เอ๊ะอยู่เที่ยง
เทียง
นี่กระบืน
ไรพ่อใช่ไหม <laughs> ขาจูตับแล้วบ่ แล้วเมื่อ <laughs> สิเอาเมื่อบ่นั่นน่ะ คือหมาบักใหญ่ปะลุง
เอามาเห็ดเนาะ ห้าขีดแล้วก็ นี่นะ
มาข้าวอีหยังไปเลย สามขู่ไปเลย
มีเป็ดเต็มเขากูบ่
ดิเต็มไปเลย เอ้า มาวันนี้ก็สิได้ลาแหละปะลุงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องอรในเด้อปะลุง
สบายดีพี่น้อง